เอาละครับกลับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าตกใจหนึ่งเรื่องจะมาเล่าให้ฟังนะครับ คือนะครับผมนะครับได้ใช้เก้าอี้ที่เป็นเก้าอี้เกมมิ่งแบบนี้นะครับมาตลอดยาวนานประมาณสักสี่ปีนะครับก็เปลี่ยนเก้าอี้มาหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นรุ่นที่แบบไม่มีแบรนด์เลยนะครับแล้วก็มารุ่นที่มีแบรนด์แล้วก็มาตัวสีชมพูนะครับตัวโอ้โหประมาณ สี่ห้า ตัวได้นะครับจนมาถึงวันนี้นะครับมีเรื่องที่น่าตกใจก็คือผมนะครับต่อเก้าอี้ผิดมาตลอดนะครับและนอกจากนั้นที่น่าตกใจกว่านั้นคือที่ผมรีวิวไปนะครับผมนำเสนอการต่อเก้าอี้แบบผิดๆให้ท่านผู้ชมได้ดูใครที่ดูและทำตามเนี่ย กราบขออภัยไว้ณที่นี้เลยครับรู้สึกผิดเลยนะครับก็เรื่องที่มันผิดนะครับมีแค่หนึ่งเรื่องเท่านั้นนะครับก็คือเจ้าตัวนี้ฮะคือเก้าอี้นะครับมันจะมีตัวถ่วงที่เป็นกลมๆแบบนี้นี่เห็นไหมกลมๆตรงนี้นะครับกลมๆตรงนี้เห็นไหมผมใกล้ๆนะครับเนี่ยจะเป็นกลมๆตรงนี้เห็นไหมท่านผู้ชมซึ่งไอ้กลมๆตรงนี้นะครับมันต้องอยู่ด้านหน้านะครับ มันต้องอยู่มันต้องอยู่ตรงนี้ อยู่ประมาณตรงนี้แต่ผมไปไว้ด้านหลังนะครับนี่ไปไว้ด้านหลังตรงนี้ซึ่ง มันผิดนะครับและที่สำคัญนะท่านผู้ชมตรงนี้เขาก็เขียนลูกศรไว้ว่า ฟอนต์นะครับก็คือตรงนี้ไปด้านหน้านะครับแต่ผมเอาไว้ด้านหลัง <laughs> บอกแล้วตอนเรียนให้ตั้งใจเรียนแค่ภาษาอังกฤษคำว่าฟอนต์ง่ายๆเนี่ย ไม่ดู เอาเนี้ยแหละครับก็คือผมจะต้องมารับผิดเลยครับคือทำคลิปอันนี้นะครับแล้วผมจะไปแปะไว้ด้านล่างทุกคลิปที่เป็นคลิปรีวิวเก้าอี้เลยนะครับโหแบบรู้สึกผิดเลยอะนะฮะ และถ้าเกิดใครทำผิดเหมือนผมนะครับเดี๋ยวนี้มาทำตามกันว่ามันวิธีแก้ยังไงนะครับก็คือวิธีแก้นะครับคว่ำเก้าอี้ลงมาก่อน คว่ำเก้าอี้ลงมาแบบนี้ นี่นะครับพอคว่ำด้านใต้นะครับให้เราถอดน็อตสี่ตัวนะครับมันจะมีน็อตยึดสี่ตัวตรงนี้นะครับนี่ก็ถอดออกมานะครับแล้วเราก็จะหมุนอีกทีหนึ่งครับขอเวลาถอดแป๊บนึง การที่เราจะถอดนะครับเราก็ต้องใช้ประแจตัวนี้ นี่ผมไปหามาตั้งนานนะครับท่านผู้ชมกว่าจะเจอนะครับเพราะว่าประกอบเสร็จแล้วชอบเอาไปวางทิ้งไว้ที่นู่นที่นี่นะครับมา ลุยกันถอดเลยนะครับ เอาละครับเอาละท่านผู้ชมพอถอดแล้วนะครับก็วิธีแก้ง่ายมากเลยท่านผู้ชมถอดสองส่วนย่อยจากกันใช่ไหมเราก็พลิกนะครับตัวด้านนี้ไปไว้ฝั่งนู้น นี่เสร็จแล้วท่านผู้ชมแล้วก็เอาประกบไปไขน็อต เข้าไปแบบนี้เหมือนเดิม ซึ่งน่าจะยากกว่าเดิมนะครับขอพยายามแป๊บนึง โอเคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับพอต่อเสร็จนะครับไอ้นี่ก็จะมาอยู่ด้านหน้าแหละนะครับและข้อสังเกตง่ายๆเลยนะครับของใครจะรู้ว่าผิดหรือผิดในดูนี้ ไอ้ตัวตัวนี้นะครับก็คือตัวที่ปรับ ระดับเนี่ยครับมันจะต้องอยู่ข้างเดียวกับที่ปรับเบาะเอนนะครับเพิ่งรู้เลยนี่นั่งมาตั้งนาน โถเอ้ยนี่อาจจะเป็นเหตุผลของการปวดหลังของผมก็ได้นะครับเพราะผมต่อผิดนะเดี๋ยวมาลองนั่งกันดีกว่า เฮ้ยท่านผู้ชมมิติใหม่เลยว่ะพอต่อไม้เสร็จผมนั่งเลยครับผมนั่งเนี่ย มันรู้สึกว่ามันเอนไปข้างหลังแล้วสบายมากเลยโอ้โหนี่คือ เหตุผลของความปวดหลังของผมตลอดหลายปีหรือเปล่าเนี่ย นี่ตัวนี้นะครับพอพอพอต่อถูกใช่ไหมมันจะเอนไปด้านหลังนะครับมันจะรับสรีระของผมได้ดีมากๆเลยอะ และไอ้ที่ผมรีวิวว่าเออมันสบายนะมันนอนสบายนะก็คือนี่สบายกว่าสบายกว่าเดิมอีกนะครับมันจะกระดกไปแบบด้านหลังนะครับคือที่ผ่านมาคือคือตลอดสี่ปีคือ สบาย สบายกว่าเดิมหลายเท่าเลยอะคือตอนแรกเนี่ยมันจะพอนั่งเนี่ยนะครับมันจะแบบเทไปด้านหน้านะครับมันจะต้องแบบก้มอย่างเงี้ยตลอดเวลา อย่างเงี้ยนะครับ รู้สึกผิดเลยว่ะที่แบบเออทำคลิปรีวิวไปตั้งหลายคลิปแล้วแบบแนะนำผิดอะไรแบบเนี้ยขอโทษ ขอโทษมากๆเลยนะครับ นี่ดีกว่าเดิมเลยนะครับพอปรับตรงนี้นะครับเนี่ยตรงนี้มันจะมีที่ปรับใช่ป่ะเนี่ยตรงนี้มีมีมีที่ปรับใช่ไหมพอปรับแบบดึงออกเนี่ยมันจะสามารถเอนหลังแบบโยกๆได้เอนหลังเนี้ยเอนหลังเนี้ย เอนหลังแบบแบบนิ่มๆเงี้ย ดูเนี่ยนิ่มๆอย่างเงี้ยซึ่งพอมันผิดด้านใช่ไหมมันจะกลายเป็นอย่างนี้พอทำผิดมันจะก้มไปด้านหน้าเลยครับก้มไปด้านหน้าอย่างนี้ ผมพูดไปก็คงจะไม่เข้าใจใครที่มีเก้าอี้แบบนี้นะครับลองลองดึงไอ้ตัวเนี้ยออกมานะครับและท่านผู้ชมลองเอนไปด้านหลังนั่นแหละครับมันเคยเป็นด้านหน้าของผมและสิ่งที่ น่าตกใจวันนั้นนะครับคือผมมีอีกตัวหนึ่ง นี่ฮะเก้าอี้ตัวหนึ่งซึ่ง เอ่อ ต่อผิดเหมือนกันเป๊ะๆเลยครับผมต้องไปจัดการกับตัวนู้นอีกตัวหนึ่งนะครับก็ประมาณนี้นะครับวันนี้เป็นคลิปสารภาพผิดนะครับใครที่ต่อผิดตามคลิปที่ผมแนะนำไปก็ต่อใหม่ด้วยแล้วก็กราบขออภัยเป็นอย่างสูงมากๆเลยนะครับหวังว่าคลิปนี้จะ แก้ตัวทันนะครับวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ